พรุ่งนี้วันที่ 20 มกราเริ่มลงทะเบียน 6 โมงเช้านะครับ อ่านตามนี้กดหยุดแล้วอ่านได้เลย เลื่อน เตรียมลงทะเบียนเก็บตกล้านกว่าสิทธิ์ เพื่อเยียวยาโควิด กดหยุดอ่านได้เลยให้เวลา 3 วิ 1 2 3 กดหยุดอ่านได้เลยให้เวลา 3 วิ 1 2 3 กดหยุดอ่าน 3 วิได้เลย 1 อ่ะ นี่ก่อน 1 2 3 กดหยุดอ่านได้เลยให้เวลา 3 วิ 1 2 3 เริ่มตอน 6 โมงเช้าลงทะเบียนได้เลย 1 2 3 1 2 3 กดหยุดได้เลยให้เวลา 3 วิ 1 2 3 เลื่อน 1 2 3 เลื่อน โอเคหมดแล้ว